สวัสดีค่ะ คนเกิดวันจันทร์หรือคนเกิดวันที่ 2 วันที่ 11 วันที่ 20 วันที่ 29 หรือเกี่ยวข้องกับเลขเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ หรือเบอร์มือถือ เลข 2 จะหมายถึงดาวจันทร์ หมายถึงผู้หญิง หมายถึงแม่ หมายถึงเด็ก หรือคนที่อายุอ่อนกว่าลูกน้องบริวาร คนที่เกิดในวันนี้และคนที่เกี่ยวข้องกับเลขเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่มีความอ่อนหวาน อ่อนไหว อ่อนโยน มีความเซนซิทีฟ ขาดความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนใจดี แต่ก็เป็นคนขี้กลัว เป็นคนช่างเอาอกเอาใจ เป็นคนโรแมนติก แต่ก็เป็นคนแสนงอนนะคะ งอนเก่ง ขี้ใจน้อย วิธีทำบุญเสริมดวงให้รวยให้ปังสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เกิดวันที่ 2 เกิดวันที่ 11 เกิดวันที่ 20 วันที่ 29 หรือเกี่ยวข้องกับตัวเลขเหล่านี้ ให้ทำบุญด้วยน้ำ ดูแลน้ำหิ้งพระ ถวายน้ำดื่ม ทำบุญกับเด็กหรือคนท้องก็ได้ค่ะ จะช่วยส่งเสริมเรื่องการเงินและความรัก ความรักดี การเงินปัง